ครับผมสำหรับพี่ท่านไหนนะครับที่กำลัง อยากจะออกรถนะครับ แล้วอยากรู้ว่า เราจะต้องมาจ่ายเงินค่าต่อกระบะหรือค่าตกแต่งเองไหมนั้น นะจะบอกว่าเราไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะครับ เราสามารถที่จะจัดไฟแนนซ์ได้เลย เอาอย่างนี้ก่อนละกันเดี๋ยวอธิบายตั้งแต่แรกก่อนนะครับสำหรับ การที่เราเลือกมาแล้วนะครับ ว่าเราจะซื้อรถต่อตัวแต่งเป็นแบบนี้สมมติเอาภาพรถคันนี้ไปให้นะเซลล์น้ำเลยวางปึ้งพี่ผมอยากได้แบบนี้แหละ พี่ช่วยคำนวณค่างวดเงินดาวน์ให้ผมหน่อยโอเค จัดให้นะครับสำหรับ ถ้าเราจะออกแบบนี้และคำนวณค่างวดเงินดาวน์นะครับ เราสามารถที่จะจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับรถที่มันออกมาจากโรงงานปกติแล้วมันจะมาเฉพาะหัวแชสซี ก็คือเหมือนรถกระสือหัวกระไส้สีขาวนะครับ แล้วเราก็จะต้องส่งรถคันนั้นน่ะ ไปต่อที่อู่ มันถึงจะมาเป็นรถสวยๆแบบนี้แต่ทีนี้นะครับ เวลาที่น้ำจะ คุยกับลูกค้านะครับ ก็จะคุยว่าโอเค จะต่อแบบไหนก็จะเอาสเปคจากอู่นะครับ มีอู่อะไรต่อแบบไหนอู่ไหนต่อกี่บาทนะครับ แล้วก็เอาราคาตัวการต่อแล้วก็แต่งแบบนี้มารวมเข้ากับราคาหัวรถ เสร็จแล้วก็เอาราคาตัวนั้นนะครับ ยกตัวอย่าง ไม่ยกตัวอย่างอะคันนี้อะ เอาเลขกลมๆแล้วกันเพราะว่ามันไม่ใช่2 ล้าน มัน2 ล้านกว่า ยกตัวอย่างรถคันนี้ราคา2 ล้าน รถตัวนี้ราคา2 ล้าน ถ้าต่อไปตัวนี้2 ล้าน หัวแชสซีอยู่1.5 ล้านเนาะ ต่อตัวถังอีก500,000เนาะ แล้วก็เอาราคารถหัวแชสซี1,500,000 บาท บวกกับค่าต่อกระบะทำสีต่อชุดแต่งอีก500,000เสร็จแล้วก็เอายอดตัวนั้นนะครับ มาคำนวณค่างวดเงินดาวน์เลย อย่างดาวน์ 10%ก็คูณ 10 เข้าไป ดาวน์ 15 ก็คูณเข้าไป ดาวน์ 20 ก็คูณเข้าไป เสร็จแล้วก็มาคำนวณค่างวดนะครับ ก็จะได้ราคาเงินดาวน์ แล้วมันก็จะมีค่าเบี้ยประกันด้วย ด้วยความที่เรามีค่าตกแต่งเยอะมากเนี่ยครับ ก็ค่าเบี้ยประกันก็จะ เราก็จะต้องส่งรูปรถนะครับ ให้ไฟแนนซ์เอ้ยให้ทางประกันดูนะครับว่ารถคันนี้จะทำแบบนี้นะ ค่าเบี้ยจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วค่าเบี้ยประกันนะครับ จะคิดอยู่ที่ 80% ของราคารถนะครับ ทุนประกันจะอยู่ที่ 80% ของราคารถ ถ้าเราดาวน์ไม่ถึง 20%ถ้าเราต่ำกว่านั้น ค่าเบี้ยประกันก็จะ มากขึ้น คือทำยังไงก็ถ้าเราดาวน์ 15%ค่าเบี้ยประกันก็จะคิดอยู่ที่85%ของราคารถอย่างเงี้ยนะครับ เนาะไม่งงเนาะไม่งง โอเค ก็ ค่าเบี้ยประกัน ประมาณ 50,000 50,000กว่าๆเพราะอะไร เพราะว่ารถคันนี้ต้องดูด้วยว่าเป็นแบบ มีอุปกรณ์ อุปกรณ์ในที่นี้ก็คือพวกมีไฮดรอลิก มีระบบ ยกดัมไหมอะไรเงี้ยครับ ถ้าเป็นพวกมีอุปกรณ์มีระบบไฮดรอลิกเนี่ย ค่าเบี้ยประกันก็จะอีก rate หนึ่ง แต่ถ้าเป็นรถต่อกระบะธรรมดาเหมือนอย่าง คันแท่งนมนี้คือคันแท่งนมนี้เป็นแค่แท้งนมไม่ได้มีระบบปั๊มไม่มีอะไรระบบไฟฟ้าใดๆที่อยู่กับถังนะครับ เป็นแค่แท้งนมเป็นวาล์วเปิดธรรมดาเนี่ยเขาก็จะอีก rate หนึ่งก็จะถูกลงแต่ถ้ามีพวกระบบยกดัมมีอะไรไฮดรอลิกอะไรพวกนี้ก็จะอีก rate หนึ่งนะครับ แล้วก็มาคำนวณค่างวดก็คือว่าพี่สามารถที่จะ ซื้อรถ จัดเงินดาวน์โดยที่ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มสักบาท นอกจากเงินดาวน์ค่าตัวรถได้เลยเนาะ สำหรับใครที่กำลังสงสัยว่า ซื้อรถมาต้องเอาไปต่อเองไหมก็คือสามารถที่จะให้ทาง เราจัดไฟแนนซ์รวมได้ทุกอย่างเลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ